โถเย่แล้วค่ะทุกคนคือตอนนี้ไอโดนจับมาอีกแล้วค่ะทุกคนแต่ว่า ครั้งนี้ก็คือไอโดนจับมาที่ห้องใต้ดินนะคะทุกคนแล้วคือแบบโอ้โห แล้วดูสถานที่สิแมงสาบโอ้โหส้วมแบบนี้ใครจะไปเข้าได้แบบนี้ไอต้องหาทางออกแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่าอยู่ไม่ได้แน่ๆสยองมากเลยดูบรรยากาศสิไม่มีใครอยู่เลยแล้วแล้วคือมีแค่เราอยู่คนเดียวอ่ะโอเค หาทางออกก่อนแล้วกันโอ้โห ทุกคนดูโปสเตอร์นี่สิอือหือ ติดไว้ตรงหัวที่นอนขนาดเนี้ยสยองขวัญมากเลยโอ้โหอะทางนี้มีทางออกค่ะทุกคนไปะออกกันเลย มาบอกเลยว่าจะไม่อยู่จะไม่รอช้าต้องรีบออกไปโอเคเหมือนว่าเพื่อนๆเราน่าจะออกไปกันหมดแล้วนะคะทุกคน ไปไป โห บรรยากาศคือแบบไม่โอเคเลยอะ มันเป็นคุกร้างเหรอหรืออะไรทำไมเราโดนจับมาไว้ที่เนี่ย อุ๊ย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 ตกใจตกใจโอ้ตกใจตกใจไปไปฉันต้องรีบออกจากที่นี่ให้ได้เออชา โอเค เฮ้ยเพื่อนๆสวัสดีนี่ไงเพื่อนเราค่ะทุกคนอุ้ย อะไรอะ อาจจะเป็นผู้หญิงที่ถูกทรมานห้องนี้ก็ได้โอ้โห มามาแบบนี้ก็ไม่โอเคนะถามจริงโอเคเราต้องรีบตามเพื่อนๆไปแล้วค่ะทุกคนนี่พวกเธอรอฉันด้วยสิโอเคโอเคอุ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงคนเดินเสียงคนเดินเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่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 โอ้ยไม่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 โอ้ย โอเคโอเค นึกว่าจะหนีไม่พ้นอันนี้อะไรอ่ะกดเหรอ อึ๊บโอเค อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกมีระบบทางหนีด้วยโอเค แต่แต่อยากรู้ว่าทำไมเรามาติดคุกที่เนี่ยถามก่อนโอเคเราต้องรีบหนีก่อน อยู่ไม่ได้จริงๆโอ้โห นี่มันอะไรอ่ะชิงช้าโยกเยกเอากดสิอุ้ยเอ้า ตกใจนึกว่ามันหายโอ้ยอุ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 ้ยตายเพลงกับเพลงแล้วคือแบบบรรยากาศคือแบบมันไม่น่าแบบ alert อะทุกคนแล้วคือเพลงมันอะ โอ้โห โอเคอุ้ยอุ้ยตกโอเคผ่านแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่า <laughs> แมปนี้คือแบบโอ้โห alert ไม่ออกค่ะทุกคนคือแบบทั้งเพลงทั้งอะไรคือแบบสุดยอดมากเลยน้องคนไหนเอาแบบนี้ไหมพี่เล่นเนี่ยถามก่อนสุดๆเลยโอเคเอาไปไงโอเคเปิดแล้วปีนขึ้นไปอุ้ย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  <laughs> ปีนขึ้นไปไงอะ ถ้าเราไม่รีบไปตำรวจนั้นต้องมาจับเราแน่ๆเลยแต่ว่าตำรวจว้า ไฟดูด คืออยากรู้อะไอ้ตำรวจที่มันมีไซเรนอยู่บนหัวนั้นมันคือใครอะแล้วมันตามเราทำไมอะ หน้าตามันไม่เหมือนตำรวจเลยอะทุกคนมันน่ากลัวมากเลยอะโอเคตอนนี้เรามาถึงอ่า ห้องน้ำเหรออ่ามีเสียงด้วยทางตรงแบบนี้โอ้ยอุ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 ้ยใครกรีดใครกรีด โอ้โอ้โหอุ้ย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  แกนี่มันคุกหรือบ้านผีสิงถามก่อน ทางออกใช่ไหมโอเคถึงทางออกแล้วค่ะทุกคนโอ้ยตกใจถามจริงนี่มันคุกหรืออะไรที่ทรมานหรออุ้ยใครอยู่ตรงนั้นเฮ้ยเธอรอฉันด้วยเธอรอฉันด้วยโอ้ยเอ๊ะทำไมมีแต่ผู้หญิงอ่ะ อุ้ยไฟดับ แบบนี้ แบบนี้เธอรอด้วยรอด้วยอุ้ยรอด้วยเธอเธอรอด้วยเธอรอด้วยวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้แค่นี้เหรอเออเออเสียงอยู่ไหนโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเธอรอฉันด้วยเธอรอฉันด้วย มันเดินเร็วมากเลยอ่ะอุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนนี่นี่ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป โอ้โหยากจังเลยทำไมมันยากขนาดนี้ตำรวจอย่าเพิ่งจับฉันค่ะมันเดินมันเดินดักอ่ะมันเดินดักอ่ะมันมันคือแบบมันไม่โอเคตรงนี้เห็นไหมมันเดินดักเราเลยอ่ะโอ้ย ไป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 ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้โอ้ย นึกว่าจะไม่ผ่านทุกคนอุ้ยยากจริงเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้ยากจริงน้องๆคนไหนเอาแบบนี้ให้พี่เล่นบอกเลยว่ายากมากเออไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้โอเคเฮ้ย ทำไมมีคนโดนห้อยแบบเนี้ยโอ้โหโดนทรมานจากตำรวจคนนั้นแน่ๆค่ะทุกคนโอ้โหด้านล่างคือเป็นใบพัดอันใหญ่มากเราต้องค่อยๆโดดไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนพัด อย่าอย่าอย่าผลักฉันตกนะไอ้กระดูกอย่าผลักนะโอ้โหน่าจะเพิ่งตายแบบสดๆด้วยค่ะทุกคนเห็นเนื้อด้วยว้าวเกือบตกเกือบตกโอเคโอเคมันมันมันกดดันตรงเพลงอะตรงเพลงกับตำรวจอะเราไม่รู้มันจะมาตอนไหนทุกคนโอเคอันนี้อะไรอะทางออกไหม ไม่ใช่ทางออกด้วยทางลงไปอีกโอ้โหเราจะออกได้ไหมเนี่ยถามก่อนฉันติดคดีแหละทุกคนฉันไม่รู้เลยอะอยู่ดีๆก็เปิดเรื่องมาก็คือติดคุกแล้วงงมากเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มีหัวคนอยู่ในนี้ด้วยค่ะทุกคนโอ้โห ไอ้ตำรวจคนนั้นคือมัน โหดมากฆาตกรโหดไหมเนี่ยอันนี้อะไรอะตกใจแมว <laughs> ตกใจแมวกระโดดขึ้นคอมตกใจค่ะทุกคนโอเคอันนี้คืออ่ามีทางตรงนี้อะไรอ่ะไม่เข้าใจอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีกระดูกคน อ๋อมันให้มาเอาอันนี้ มันให้เรามาเอาที่ขุดค่ะทุกคนเมื่อกี้โอเค ขุดออกไปแล้วก็ทางนี้เหรอโอ้โอ้ใช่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 มีทางแยก ว้าย โอ้ยจะเก็บไปอยู่อะไรในนั้น ห้ามขุดอ๋อมันเป็นตรงห้ามขุด เราก็ไปขุดเราไม่รู้อ่ะนี่พวกเธอพวกเธอเห็นทางออกไหมอะ โอเคเอ้ยทำไมของมีไฟอ่ะทำไมของมีแบบมีหมวกด้วยอ่ะ อุ้ยเจอแล้วค่ะทุกคนเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วไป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 ไม่รอช้าไม่รอช้าเร็วรีบออกไปอุ๊ย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราออกมาที่ หน้าเรือนจำแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เป็นอุ๊ย โอ้โหมาดักหน้าอย่างนี้เลยเหรอยังอธิบายไม่เสร็จเลยค่ะคุณตำรวจขออย่าเพิ่งนะอ้าคุณตำรวจค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อุ้ยอุ้ยชักยังยังยังชักยังยังยังอ้ายอ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้ยอุ้ยมันไต่ขึ้นมาด้วยมันไต่ขึ้นมาได้ด้วยทุกคนโอ้ยลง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 อุ้ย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 เมื่อกี้มันวิ่งมาหาต้องหาของเหรอ อุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยนี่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  เดินมากดมั่วๆได้เฉยอู้ทางมันเป็นแบบ เหลี่ยมมากๆมันมีแบบไฟแบบสีแดงโอเคตรงนี้เอ้ยอะไรอะ ว้าย นี่เธอเธอจะมาหลอกฉันไม่ได้ปะอุ้ยอุ้ยตาย อ่าอันนี้เรากดแล้วเหลือแค่สามปุ่มนี้โอเคเปิดได้แล้วค่ะทุกคน อ่ากดสุ่มการคาดคะเนถูกต้องเฮ้ยเรามาถึงห้องคุกตรงที่เราออกมาแล้วนี่ อุ้ยไอ้ฝั่งนี้มีของเอ้ยอะไรอะอะไรอะ เอส ซี พี ฮะ อุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ได้ทันตั้งหลักเลย โอ้โหแปลว่าตำรวจตัวเมื่อกี้เป็น เอส ซี พี ใช่ไหมคะทุกคนอย่าเพิ่ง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 เดี๋ยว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 ทางนี้ทางนี้โอ้โห คือกดวิ่ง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 โอเคผ่านแล้วค่ะทุกคนเร็วเร็วเร็วอู้ไหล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 สไลด์อึด โอ้โห น้ำเน่าด้วยโอ้ดีนะมันไม่สไลด์ตามลงมาด้วยเราเป็นคนที่ต้องถูกทดลองใช่ไหมเนี่ยโอ้ตายแล้วดีนะที่เราหนีออกมาทันโอ้โหมีแสงเลเซอร์ด้วยนี่แกทำอะไรอ่ะทำไมการทดลองพวกนี้มันโหดร้ายจังเลยว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวรอเลเซอร์มันขึ้นก่อนอึ๊บไป อึ๊บโอเคอุ้ยอันนี้จะโดดไงสูงมาก โอเคโอ้ไฟมันแบบทางโล่งๆแบบนี้ต้องมีอะไรเดินออกมาแน่ๆ อ่าเหยียบตรงนี้มันทำให้เราเดินช้าด้วยค่ะทุกคนต้องมีตัวอะไรแน่ๆเลย มีเสียงคนร้องไห้ด้วยค่ะทุกคนโอ้ ต้องทรมานมากแน่ๆเลยอ่ะว้าย อะไรอ่ะไม่คิดว่าจะออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คิดว่ามันจะออกมาค่ะทุกคนโอ้โห โอเคโอเค อย่าอย่าตามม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 าว้ายว้าย อุ้ย ประตูหนีบเท้าเธอเหรอทำไมเธอร้องดังขนาดนั้นน่ะ น่ากลัวจริงๆโอ้โหกระแสไฟฟ้า ปิดปิดเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย หรือว่าต้องไงอ่ะ คืออย่าเพิ่งเปิดใช่ไหม ก็คือเราต้องล่ออะไรมาก่อนเหรอเราถึงจะเปิดอุ้ยนั่นไงตำรวจมาแล้วค่ะทุกคนโอเคโอเคเปิดเปิดมา แกโดนไฟฟ้าช็อตโอ้ย อุ้ยตกใจนึกว่ามันจะผ่ามาโอเคค่ะทุกคนจัดการตำรวจได้แล้วโอเคเราต้อง ทางสะดวกต้องรีบไปต้องรีบไป โอเค แล้วรถไฟอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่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  โอเคโอเคขึ้นรถไฟค่ะขึ้นรถไฟไปแล้วไม่อยู่แล้วบอกเลยไป เราต้องรีบหนี <sighs> เราคงหนีรอดแล้วค่ะทุกคน ใช่ไหมคงหนีรอดแล้วล่ะคง ไม่มีอะไรอีกแล้วล่ะเราออกมาด้านนอกแล้วค่ะทุกคนนี่โรงงานนรกแน่ๆเลยอะทุกคนแล้วคือแบบเราโดนจับมาตอนไหนเราเป็น มนุษย์ทดลองเหรอ <sighs> รีบไปดีกว่าโอ้ย ว้ายโอ้โหอุ้ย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 เออเออรถไฟทับ รถไฟทับเดี๋ยวรถไฟทับฉันลุกไม่ได้ฮัลโหลผ่านแล้วค่ะทุกคน <sighs> ทุกคนคะคือเราออกมาจากโรงงาน เอส ซี พี ตรงนั้นได้แล้วค่ะทุกคนแล้วคือแบบ โอ้ my god ถ้าเราออกมาใช้ไม่ อีกไม่นานคือเราอาจจะโดนทดลองก็ได้ค่ะทุกคนคือแบบ สุดยอดบอกเลยว่าบรรยากาศอึมครึมมากค่ะทุกคนไม่รู้ว่าพี่ไอเล่นแบบนี้ถูกไหมคะน้องๆถ้าไม่ถูกก็คอมเมนต์บอกได้นะคะทุกคนเป็นไงบ้างคะกับการหนีเจ้าตำรวจสุดโหดตัวนั้นนะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยค่ะทุกคนไม่รู้มันจะเดินมาตอนไหนแล้วคือแบบอยู่ดีๆมันก็เดินมานะแถมมีผีผู้หญิงด้วยนะคะทุกคนที่แบบคอยตามหลอกหลอนเราตลอดเวลาเลยบอกว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากแล้วก็ทั้งบรรยากาศทั้งเพลงแหละคือสุดยอดมากเลยบอกเลยว่าน้องๆหาแบบน่ากลัวไหม <laughs> อันนี้มาแต่ไหนมาจากไหนถามหน่อยโอเคถ้าน้องๆชอบคลิปนี้หรือเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไอขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะโอ้ยเหงื่อแตก บอกเลยว่าเหงื่อแตกจริงค่ะทุกคนโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน